สวัสดีครับนะครับสวัสดีชาวราศีมังกรนะครับพบกับอาจารย์อีกเช่นเคยนะครับอาจารย์อาร์มที่ช่วงมูเตลูดวงประจำเดือนมีนาคม 2565 นะครับว่าเรามาพูดถึงเรื่องดวงประจำเดือนมีนากันนะครับว่าเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภรวมไปถึงเรื่องสุขภาพจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับเป็นโอกาสที่จะขยับขยายแล้วก็นำสู่มาถึงความสำเร็จแล้วแหละนะครับกลับมาถึงนะครับคนที่เกิดราศีมังกรในช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็มีโชคหลายๆเรื่องนะครับหลายๆเรื่องที่จะเกิดขึ้นในชีวิตแบบเป็นเกณฑ์ชะตาที่ดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเจรจานะครับการเจรจาพูดคุยนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานใครที่ทำหน้าที่การงานหรือเกี่ยวกับการเจรจาเซลล์นะครับก็จะส่งผลดีมากนะครับก็จะปิดการขายยอดขายได้ทะลุเป้าเลยนะทั้งช่องทางปกติแล้วก็ออนไลน์มีโอกาสที่จะเจอสังคมแล้วลูกค้าใหม่ๆที่จะเข้ามาเกื้อหนุนดวงของคุณดวงชะตาของคุณให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปครับบอกได้ว่าทั้งการเงินทั้งโชคลาภอาจารย์ขอรวมมัดรวมเลยแล้วกันเป็น เดือนแห่งการเริ่มต้นในเรื่องของการเงินและโชคลาภค่อนข้างที่จะมีโอกาสได้มากมากเลยแหละนะครับมีโอกาสที่จะได้รายได้ใหม่ๆเข้ามาได้ทั้งรถได้ทั้งบ้านมีเงินทองที่ดีมีเกณฑ์ที่จะ ได้รับโชคลาภก้อนโตเข้ามาในชีวิตแล้วก็แต่ก็อย่าลืมนะครับบอกได้ว่าทุกขลาภมีเกิดได้ทุกเมื่อแต่มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินแบบนะครับไม่ยั้งคิดนะด้วยตัวเองนี่แหละนะครับจะอยากได้นะครับสิ่งของที่มันไม่จำเป็นนะครับแล้วก็จะฟุ่มเฟือยด้วยตัวของตัวเองนะต้องเตรียมเงินสำหรับนะครับเกี่ยวกับการที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเรื่องของส่วนตัวเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะมากเหมือนกันได้เงินมาเยอะแต่ก็ใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เช่นกันนะครับสำหรับเรื่องความรักนะครับคนโสดในช่วงนี้นะครับก็จะมีความรักแบบเหมือน เพื่อนกับเพื่อนมากกว่าก็ยังไม่มีอะไรที่จะก้าวหน้ายิ่งมากยิ่งกว่านี้นะครับแต่ว่าสำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีอะไรมากนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพไม่น่าห่วงนะครับไม่ต้องมีอะไรมากเลยไม่ต้องดูแล ตัวเองให้มากในช่วงนี้ถือว่าเรื่องสุขภาพก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่นะครับให้ระมัดระวังคนที่เป็นคู่รักของคุณหน่อยนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็ไขข้อกระดูกก็จะปวดเอ็นหน่อยปวดข้อตามไขข้ออะไรพวกนี้นะครับแต่ก็ไม่มีดวงดาวร้ายๆอื่นๆเข้ามานะครับแล้วก็ความรักไม่น่าห่วงแล้วก็มีความมั่นคงแล้วก็ยังแข็งแรงและก็ยังหวานฉ่ำอยู่นะครับเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนะครับชาวราศีมังกรอาจารย์ก็ขออวยพรชัยให้ทุกคนโชคดีมีชัยพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสวัสดีครับ